สวัสดีค่ะ พบกับช่องรวมธรรมะสาระดีๆนะคะ สำหรับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการสวดมนต์จะได้ผลหรือไม่อยู่ที่ตัวเราค่ะ การสวดมนต์นะคะ จะแก้ไขเวรกรรมของเราได้หรือไม่นั้น อยู่หัวใจอยู่ที่จิตและความมุ่งมั่นตั้งใจจริงของผู้สวดเป็นสำคัญค่ะ กล่าวคือ 1. ผู้สวดจะต้องมีศรัทธา คือความเชื่อมั่นต่อคุณพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และเชื่อมั่นว่าการสวดมนต์บทมหาเมตตาใหญ่นี้จะนำไปสู่การตัดเวรกรรมได้จริง 2. ต้องมีวิริยะ คือความเพียร มุ่งมั่นสวดด้วยความเต็มใจ ตั้งใจ ไม่ทำด้วยความเกียจคร้าน 3. ต้องมีสติหรือความตื่นรู้ รู้ตัวอยู่ขณะ ทุกขณะ พยายาม ประคับประคองจิตให้อยู่กับบทสวดในทุกขณะ 4. ต้องมีสมาธิคือพยายามรักษาจิตให้จดจ่ออยู่กับบทสวดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นจนจบไม่เผลอไผลให้เรื่องอื่นเข้ามาแทรกแซง 5. ต้องใช้ปัญญาพิจารณาไปตามบทสวดให้รู้ว่าแต่ละศัพท์แต่ละข้อความนั้นว่าด้วยเรื่องอะไร สามารถนำมาปฏิบัติให้เกิดประโยชน์อย่างไร บทสวดมหาเมตตาใหญ่นี้ พระพุทธเจ้าตรัสมอบให้แก่ภิกษุสำหรับสวดบริกรรมเพื่อเป็นอุบายย้อมจิตให้คุ้นชินกับความมีเมตตา จิตที่มีเมตตาจะเป็นจิตที่อ่อนโยนเยือกเย็น ยิ่งเมื่อได้สวดบ่อยๆ ทุกวันจิตก็ยิ่งอ่อนโยน จิตอ่อนโยนมากๆ พลังแห่งเมตตาก็จะผลักดันกิเลสฝ่ายโทสะที่อยู่ในใจให้ถอยห่างออกไป ยิ่งเจริญเมตตามาก โทสะยิ่งลดน้อย ใจก็ปลอดโปร่งมากขึ้น พลังแห่งเมตตาเหมือนน้ำที่ฉ่ำเย็นเมื่อเราส่งไปสัมผัสกับผู้ใด เขาก็จะรู้สึกได้ถึงความฉ่ำเย็น ซึ่งมีผลทำให้จิตใจของผู้นั้นสงบเย็นด้วย และหากว่าเราส่งจิตที่มีเมตตานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรแล้วไซร้ เขาจะสัมผัสรับรู้ถึงความปรารถนาดี ความสงบเย็นความเป็นมิตรของเรา ซึ่งมีผลทำให้ ความแค้นในใจของเขาลดน้อยลง เพราะพร้อมที่จะให้อภัยแก่เรา เมื่อเขายอมให้อภัย เวรกรรมระหว่างเขากับเราก็สิ้นสุดลง